วันนี้ขออนุญาตไปเริ่มต้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนนะคะ ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ตอนสักประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางตำรวจโรงพักปัตตานีก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นต่อเนื่องกันหลายลูก เกิดขึ้นในเทศบาลตำบลยะหริ่งค่ะ ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกนายวางกำลังเตรียมพร้อมไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการนำกำลังเดินเท้าไปตรวจสอบ 6 จุดนะคะ โดยเฉพาะจุดหนึ่งก็คือที่ร้านขายของชำอยู่ที่ถนนหน้าวัง แรงระเบิดนี้ทำให้หลังคาหน้าร้าน ประตูของร้าน แล้วก็ฝาผนังของร้านได้รับความเสียหายอย่างหนัก พบหลุมระเบิดด้วยกว้าง 40 เซนติเมตร
แล้วก็มีชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะครับตามรายงานเนี่ยบอกว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดระเบิดในจุดแรกนี้นะครับยังได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านที่ติดอยู่ภายในร้านเลยครับท่านผู้ชมสภาพแบบนี้ฮะคือเนื่องจากว่าแรงระเบิดเนี่ยมันไปอัดทำให้ประตูเนี่ยติดแล้วก็คนที่อยู่ภายในบ้านภายในร้านเนี่ยออกมาไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสียงขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไปงัดประตูเหล็กแล้วก็พาทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยภาพก็ปรากฏอย่างที่เห็นตัวเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสุปราณีเพชรวิไลอายุ 66 เล่าบอกว่าในระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองและครอบครัวอยู่กันภายในบ้าน ตัวเองกำลังสวดมนต์อยู่ส่วนลูกส่วนหลานเนี่ยอีก5คนนอนหลับอยู่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มเศษ ระหว่างนั้นจู่ๆได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นมา2 ลูกอยู่ที่หน้าร้านแล้วสักพักเดียวก็ได้ยินเสียงกระเบื้องร่วงลงกระจายกับพื้นพอออกไปดูปรากฏว่าออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าประตูมันปิดล็อกตายอยู่จากแรงระเบิดทีนี้พอตะโกนร้องให้คนเรียกสักพักเดียวเจ้าหน้าที่ก็มาโล่งอกเลยนะครับ
อันนี้เป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักจุดหนึ่งเลยนะคะ ส่วนจุดอื่นๆอีก 5 จุดเนี่ยค่ะก็จะประกอบไปด้วยบริเวณหน้าธนาคารธกส.ตู้ ATM นี้ได้รับความเสียหายนะคะ จุดที่ 2 ก็คือหน้าสหกรณ์การเกษตรอำเภอยะหริ่งตู้ ATM ของธนาคารออมสินได้รับความเสียหาย จุดที่ 3 คือแผงขายของหน้าถนนรามโกมุตอยู่ที่ซอย 9 จุดที่ 4 หน้าร้านขายของชำถนนหน้าวังประตูหน้าร้านเสียหาย จุดที่ 5 เป็นหน้าบ้านพักของนายสาเหนูรดิน อัสอิดรุตเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ของตำบลยามูนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมีตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนของโรงพักยะหริ่งได้รับบาดเจ็บด้วย 5 นายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดเข้าตามลำตัวหลายแห่งนะคะ ส่งโรงพยาบาลยะหริ่งแล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะ
ซึ่งจากการไปดูที่เกิดเหตุทั้ง 6 จุดนะครับเจ้าหน้าที่ไปเจอหลักฐานเป็นชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องแล้วก็ไปเจอสะเก็ดระเบิดกระจายเกลื่อนอยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับก็พยายามที่จะเก็บทุกอย่างเอาไปตรวจสอบให้หมดแล้วก็กันพื้นที่ที่เกิดเหตุเอาไว้เพื่อรอให้ชุดพิสูจน์หลักฐานและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า EOD ไปตรวจสอบในช่วงเช้าวันนี้อีกรอบหนึ่ง โดยสันนิษฐานในเบื้องต้นแบบนี้ครับท่านผู้ชมว่าคนร้ายน่าจะมีการวางแผนก่อนลงมือและน่าจะมีคนที่ร่วมก่อเหตุไม่ต่ำกว่า10 คน วางแผนกันมาก่อนล่วงหน้าหลายวัน แล้วก็ฉวยโอกาสก่อเหตุในช่วงนี้ วางระเบิด 6 จุด เพื่อหวังที่จะสร้างสถานการณ์
เดี๋ยวตามกันดูต่อนะคะ เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะเดี๋ยวเช้าวันนี้คงจะมีการตรวจสอบกันต่อนะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนด้วยนะคะ